อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งคนเบิงครับ ครับ ฮอดแล้วครับ บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ เข้าไปเบิ่งข้างในปะ บ่ ยังบ่ขายตั๋วดอกพาไปเบิ่งได้อยู่ ยังไปพา FC ไปเบิ่งได้ปะมันยังพวมได้ขายตั๋วอยู่บ่เป็นหยังดอก ครับมันขึ้นกับแสงมั้งครับ ไปย่างเข้าไปเบิ่งข้างในปะ ฮะ บ่ยังพวมได้ขายย่างได้เข้าไปเบิ่งได้อยู่
สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 4 เมษายนนะคะ ภายใต้แคมเปญ M150 เริ่มเปิดเวลา 12 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะ เริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ คุณปฏิภาณเชื้อคำชาวจังหวัดขอนแก่นและ 13 นาฬิกาค่ะคุณทวีโชคมาสอนนะคะชาวจังหวัด
ก็ ครับ ร้านค้าก็หลายครับ
14 นาฬิกานะคะ คุณประยูนแก้วหานะคะชาวจังหวัด
มาครับมา ปลอดฝนครับวันนี้ครับพี่น้อง
สมจิตบุญคุ้มชาวจังหวัด
ท้องฟ้าปลอดฝนครับ
และคุณเฉลิมชัยค่ะชัยโยธาค่ะในเวลา 6 นาฬิกาชาวอยุธยา ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ คุณนิรันดร์วงศ์บุตรชาวจังหวัดเชียงใหม่ และในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ คุณเกวลินสุขาแก้วจังหวัดน่านโอ้โหนะคะ ต่อกันยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เวลานะคะ 19 นาฬิกานะคะ คุณนนทนันท์นะคะ นักจ่าเทพชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครและเวลา 20 นาฬิกานะคะ คุณสมชายบุญฤทธิ์ชาวจังหวัดกรุงเทพมห นครค่ะ และ 21 นาฬิกานะคะคุณนิติพงศ์นะคะ จิตจำรัดรัตน์นะคะ ชาวจังหวัดชลบุรี
ไปย่างไปข้างในปะ
และตามมาติดๆเลยค่ะ
ย่างไปจัก5 นาที10 นาทีปะ
ปราการนะคะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุดท้ายแล้วนะคะ 23 นาฬิกานะคะ คุณศิรศักดิ์นะคะภูชัยศรีชาวจังหวัดกาญจนบุรี และทั้งหมดนี้นะคะ คือรายชื่อ 12 ท่านผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลภายใต้แคมเปญ M150 ของที่ ฝากไปด้วยนะคะ อยากเป็นผู้โชคดี ได้เลยไม่แน่นะคะผู้โชคดีชั่วโมงต่อไป
ลูกสาวอยู่เนี่ย อีหลาอยู่พอดีเลย อีหลาอยู่พอดี ได้อีหลาอีหลาอีหลาอยู่
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
จะถ่ายเลยครับจะถ่ายเลยครับ
ถ่ายได้
สาวมาแล้วพี่น้อง สาวมาหอดแล้ว FC กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ วันนี้ขอให้ปลอดฝนครับแอดมาหันครับ น่าจะครับ มันก็เป็น โป่งๆเลยครับท้องฟ้าครับผม ก็รอเบิ่งครับ จัก ประมาณจัก ค่ำๆจักหน่อยครับทุ่มสองทุ่มมันจะเป็นแบบเมื่อวานนี่บ่ ถ้าบ่เป็นแบบเมื่อวานโอ้จวดจาดเลยครับมันนี้ครับพี่น้อง <laughs> ลูกสาวจะจุดธูปไหมครับนะ มันยังบ่มีวี่แววว่าจะตกเลยครับ
12.5 สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสวัสดีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่บริเวณนะคะ
ห้องน้ำอยู่นี่แหละ
นี่เลยนะคะ ตลาดเช็คอินนะ 12.5 ของเรา
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะนี่เลยของเครื่องดื่ม M150 วันนี้อย่าลืมอย่าพลาดกันเลยเข้ามาภายในงานแล้วนะคะ รับเครื่องดื่ม M150 ฟรีไปได้เลยนะคะ รับกันได้เลยคนละขวดคนละขวดเลยค่ะ แช่มาเย็นๆเลย รับรองว่าวันนี้นะคะไม่เสียตังค์เลยนะคะ
เป็นเหมือนมืดได้จักหน่อยนะครับ แต่ว่า
ดื่มเติมความสดชื่นกันได้เลยวันนี้เรามาพร้อมกับเครื่องดื่ม M150 ฉลองครบรอบ 40ปีนะคะ
ก็มันเป็นลมๆไหมครับลมๆนี่เนาะ มืดๆแต่ว่าเป็นลมๆเนาะ
ออกใหม่เลยถือได้ว่าเป็นรุ่น limited เลยนะคะ
บ่น่าจะตกดอก
ฝาสีเหลืองขวดละ 10บาทเท่านั้น
มันต้อง
ถือได้ว่ารสชาติดั้งเดิมอร่อยเข้มแบบ
บ่น่าตกดอก แม่นบ่บ่จอก
M100 เลย เพราะว่าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่บอกว่าคิดถึงเครื่องดื่ม M150 นะคะ รสชาติดั้งเดิมนะคะ ตั้งแต่สมัยขวดเหลี่ยมค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในรูปแบบนี่เลยค่ะฝาสีเหลืองนะคะ
ไปค้นของบ่ ไปออกมาทางนี้เนาะ
ขวดใหญ่จุใจขวดละ 10 บาทเท่านั้น
วันนี้บัตรละ 180ครับผม
ถูกอกถูกใจนะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะคะที่
บัตรละ 180 บาทครับวันนี้ครับ
ร้านค้าทุกร้านค้าเลย หรือว่าจะเป็นแมคโครทุกสาขาทั่วประเทศกันเลย และที่สำคัญนะคะ วันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่บอกว่านะคะมาดูหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้รับฟรีกันได้เลยนะคะ กับเครื่องดื่ม M150 นะคะ รสชาติดั้งเดิม ฝาสีเหลืองนะคะตัวนี้ฝากไว้ด้วยย้ำไว้เลยนะคะว่าฝาสีเหลืองราคาขวดละ
ก็จะไปอ้อมไปทางเก่าบ่ อ้อมไปทางเก่าบ่ ไล่บรรยากาศให้
10 บาทเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ย้ำเลยค่ะคุณพี่สาวว่าแจกให้ดื่มฟรีนะคะคุณพี่ดื่มหรือยังเนาะทางด้านนี้
พี่น้องเบิ่งจักหน่อยแล้วก็จักหน่อยก็จะได้ลงไลฟ์เด้อครับพี่น้องเอ้ย จะไปขนของก่อนครับ
ถ้ายังไม่ดื่มนะคะ แวะดื่มเติมความสดชื่นกันก่อนได้เลย วันนี้แช่มาเย็นๆเลยนะคะ แจกไม่หมดเราไม่กลับนะคะเผลอๆเราอาจจะไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าของแจกเราเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณพี่ขา
ฮะ นู่นแต่แม่หน่อยเพิ่นยัง ซื้อของให้เพิ่นกับเขา
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะรีบมาดื่มเติมความสดชื่นกันได้เลย และที่สำคัญนะคะใครที่บอกว่าแอดไวเติม
แต่ของกินของอยากอะไรครับ
M ไว้แล้วนะคะตอนนี้ค่ะกลับมาแล้วกับแคมเปญ
พี่น้อง ร้านค้าครับ
M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมงที่ทุกท่านนะคะ เห็นเราพูดปากเจ้าเจ้าไปเมื่อกี้นะคะนี่คือรายชื่อ 12 ท่านผู้โชคดีนะคะเมื่อวันที่
เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง
4 นะคะ เมษายนนะคะ ซึ่งนะคะประกาศผลออกมาแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าอยากจะเป็นเศรษฐีอยากจะโชคดีดวงดีนะคะ
ท้องฟ้า
กับเครื่องดื่ม M150 แบบนี้ รีบดื่มรีบส่งกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะตื่นจะนอนหรือจะกำลังจะกินนะคะคุณพี่ขาดื่มเครื่องดื่ม
ห้องน้ำเต็ม
M150 นะคะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีอย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะใครที่บอกว่าไม่เฟซบุ๊กนะคะ วันนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจ M150 ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีการไลฟ์สดนะคะ
ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อครับเด้อพี่น้อง
ด้วยใครที่บอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เรามีการแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งครับ
ไปสามารถติดตามกันได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกันไว้เลยนะคะ เพราะว่าไม่แน่นะคะพี่ๆ